วันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์เราก็จะไปเที่ยววัดพนัญเชิง แล้วไปศึกษาประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา เราไปกราบหลวงพ่อโตเพื่อขอพรนะครับ วันนี้ก็เราก็เชิญแขกรับเชิญมาด้วยก็จะรู้เรื่องนี้ มีแฟนคลับสอบถามผมมาเยอะครับ วันนี้เราไปที่วัด พนัญเชิงครับ เรามาที่วัดพนัญเชิง ก็เราอยากจะรู้เรื่องราวของหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง ความศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยที่มากราบหลวงพ่อโต และเราจะมาดูเรื่องราวหลายเรื่องในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ก็อีกมุมหนึ่งก็คือหลายเรื่องที่มีความศรัทธาเดี๋ยวผมจะค่อยเก็บไปทีเรื่อง วันนี้มาวัดพนัญเชิงแล้วต้องขอขอบคุณนะครับกับทีมงานคนจริงเล่าเองครับผมเดี๋ยวเราตามไปแล้วก็เราเชิญน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นคนอยุธยาเพื่อมาเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของกรุงศรีอยุธยาจากผมไสวใจร้ายครับผมเชิญครับ เอาละครับวันนี้ก็เราก็เดินมาเรื่อยๆก็ มาหาเขาเรียกว่า ดอกไม้ก่อนเลยครับมาบูชาหลวงพ่อโต ครับผมลอง ครับผม วันนี้เราก็ต้องเดินหา น้องมินหน่อยครับก็เป็นเขาเรียกว่าจะมาคุยเรื่องราวของหลวงพ่อโตครับ ครับผมตอนนี้เรามาหา น้องมิน ไม่เจอสักทีเลย
อ้าว น้าสวัสดีครับโอ้โหกำลังคิดสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับผมเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
โอ้โหครับผม นี่ครับ น้องอันนี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมินก็ ฝากแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผมก็มีนอยุธยานะครับหรือมีน789นะครับก็ มีเปิดร้านเป็นร้านพระเครื่องนะครับก็ให้เช่าวัตถุมงคล วัดของสายวัดพนัญเชิงนะครับวันนี้ก็ได้เจอกับน้าไสวนะครับน้าไสว บอกว่า FC ถามกันมาเยอะเกี่ยวกับวัดพนัญเชิงนะครับก็เดี๋ยวรอว่าน้าไสวจะถามอะไรลองไปดูนะครับ
ครับผมตอนนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องไปกราบหลวงพ่อโตก่อนเพื่อเขาเรียกว่าเอาเลิกเอาชัยต้องขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเชิญครับ
ป่ะเดี๋ยวไป เอาเลิกเอาชัยก่อนป่ะ ใช่ ครับ
ครับผมอันนี้เราก็พา น้องหมิ่นมาที่กราบหลวงพ่อโต เดี๋ยวสักพักเราก็อยากจะรู้เรื่องราวแต่ตอนนี้ก็เราก็จะนำแฟนคลับมาเขาเรียกกันรับไอบุญจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ
สาธุสาธุครับ
ครับผมเดี๋ยวหามุมที่จะเล่าเรื่องครับเอาละครับวันนี้ก็มากับ
ข้าง
น้องมิน
ๆใช่ครับ
แล้วเราอยากรู้เรื่องประวัติหลวงพ่อโตเห็นแฟนคลับเขาอยากรู้กันเยอะ
อ๋อได้ครับนะก็พอก็คือประวัติหลวงพ่อโตคร่าวๆนะก็คือหลวงพ่อโตเนี่ยพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตซัมปอฮุดกงหรือที่เรียกกันในชาวจีนก็เรียกว่าหลวงพ่อโตซัมปอกงครับผม
เอาละครับประวัติกัน ใช่ โอ้ โอ้ครับผม ครับครับ
ซึ่งชาวจีนเนี่ย ศรัทธาและนับถือมากใน
อืม
คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะมากราบขอพรกันมากมายหลายเชื่อกันว่าก็คือประวัติหลวงพ่อโตความเป็นมาจริงๆเลยเนี่ยนะหลวงพ่อโตเนี่ยสร้างขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา
ครับครับ
26 ปี
โอ้โหครับผม
ใช่ครับผมในปี 1876 ครับซึ่ง
ครับ
ในการจัดสร้างเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคือจัดสร้างโดยพระเจ้าสายน้ำผึ้งครับ
อ๋อครับ
สมัยนั้นน่ะมีหนังสือมาจากเมืองจีนก็คือพระเจ้ากรุงจีนเนี่ยเชิญให้ไปประเทศจีนครับ ก็ล่องเรือไปนะเมื่อครั้งที่ท่านไปที่เมืองจีนเนี่ยพระเจ้ากรุงจีนเนี่ย ถูกใจในความเป็นของ
ใช่ใช่
พระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยก็เลยยกพระราชธิดาให้ก็คือยกให้ก็คือพระนางสร้อยดอกหมากก็ล่องเรือกลับมา
ครับผม อืมครับ ครับผม
ระหว่างที่ล่องเรือกลับมาเนี่ยนะ
ครับผม
ก็คือถึงวัดพนัญเชิงตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สร้างนะครับที่วัดเนี่ยระหว่างที่มาถึงเนี่ยก็คือเนื่องจากพระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยท่านก็คงเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางนะแต่นี้พอ พระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยมาถึงปุ๊บ ก็น้อยอกน้อยใจว่าทำไมไม่มาเชิญขึ้น หน่วยพวกอำมาตย์เนี่ยก็มาเรียก
อืม
ให้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นตอนนี้พออำมาตย์มาเรียนบอกกับ
ครับ
พระเจ้าสายน้ำผึ้งว่าพระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยไม่ยอมขึ้นในความที่แบบเหนื่อยแล้วก็ทรงพูดไปว่าหลุดปากพูดไปว่าถ้าไม่ขึ้นก็ให้อยู่ตรงนั้นพระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยให้หลุดปากพูดไปแล้วก็พระนางสร้อยดอกหมากน้อยอกน้อยใจมากก็เลยทรงกั้นหายใจ จนสวรรคตนะก็เลยพระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยท่านก็จัดพิธีพระราชทานเพลิงอะไรตรงนี้เลยนะก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นวัดพระเจ้าพนางเชิงชื่อแรก
เอา มาคุยกับน้องตอนนี้คือแรงศรัทธาของประชาชนจะมีพระพุทธรูปที่อยู่รอบตัวของหลวงพ่อโตก็มีเยอะนะเป็นพระพุทธ
เยอะมากใช่เก่าแก่
เป็น เอาละครับผมพอจะเข้าใจไอ้มูลเหตุนะครับ
โอเคครับผม
คือวัดพระนางเชิงก็คือการเชิญพระแม่สร้อยดอกหมากขึ้นสู่ ที่แล้วก็เลยทำหลวงพ่อโตเพื่อให้เป็นที่สักการะนี่แหละครับคนพุทธของเราปัจจุบันนี้ นับถือหลวงพ่อโตแล้วก็จะมากราบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมากราบพระแม่สร้อยดอกหมากก็มาขอพร
ใช่ ในเรื่องด้านความรัก
ครับผม ก็คือว่าก็เรื่องขอพร ในสิ่งที่เขาหวัง แล้วหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระเขาเรียกพระศักดิ์สิทธิ์ของกรุงศรีอยุธยาถ้าใคร
ใช่
มีเวลาว่างก็เชิญนะครับปัจจุบันนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อโตเดี๋ยวผมจะมาเล่า มูลเหตุให้ฟังอีกครับผมครับผมวันนี้ก็ต้องพาน้องมาเพราะว่าเป็น วิทยากรของการนำเรื่องเสนอก็เราต้องไปที่อื่นอีก
ใช่
เพื่อต้องการให้รู้มุมของวัดพนัญเชิงครับผม ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปจุดไฮไลท์ครับนะ
ที่ไหนครับเนี่ยโอ้โหอยากรู้เลย
ที่น้าเห็นคนมาเยอะๆเนี่ยมากราบหลวงพ่อโตเสร็จสิ่งที่จะต้องกราบที่ต่อไป
ที่ไหนโอ้ชักอยากรู้แล้วครับผม
ใช่ข้างๆนี่เองครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับนะมีความสุขได้คุย
ใช่แล้วครับมาวัดหลวงพ่อโต อย่างน้อยเราก็มีไอ้ความสุขครับที่ว่าเราได้มากราบหลวงพ่อโตนะอันนี้เราก็ไปดูสถานที่ต่อไปน้องมินเชิญครับผม
ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับ
โอเคครับผม
ใช่
มาวัดพนัญเชิงเนี่ยต้องมาดูมุมครับมันจะมีลายไม้แกะเขาเรียกว่าพระเวสสันดรชาดกก็คือ เราก็มาดูเรื่อยคือว่าดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพระเวสสันดรชาดกครับ นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวขอมุมนี้นะครับนี่ก็คือ แฟนคลับรู้ไหมครับนี่ใครชูชกครับ นี่เป็นรูปของชูชก พระเวสสันดรชาดก เนี่ยสวยๆงั้นแหละ เนี่ย พระเวสสันดร สวยๆทั้งนั้นละภาพ มันเป็นภาพแกะ เนี่ยวัดถวายช้าง
สองคนโอบนะ
โอ้ เอาเนี่ยเราไหนเราลองโอบให้น้าดูสิมันมีความใหญ่ขนาดไหน
คิดดูว่า
โอเคครับสองคนโอบจริงๆครับ ที่ว่าน้องก็พูดว่าสองคนโอบอันนี้
<laughs> สวยมาก
ใช่ไม้สักทองไหมครับ
ไม้สักทองครับ
ครับผมอันนี้ครับสวยมากครับ
คนเนี่ยหลั่งไหลมาไม่ขาดสายโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ
ครับ แล้ว ครับ
รถติดทั้งเมือง
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์
<laughs> วันเสาร์ใช่
เอาแล้วครับเดินเลยไงโอเครู้เรื่องครับ
เอ้าโอ้โห เหมือนได้คุยกันนะเปิ้ล
ได้ บ้างเล็กน้อย
ไฮไลท์เลยที่นี่
จะเข้าเราก็ มาดูเขาเรียกว่าสำเภาจีนที่น้องเล่าก็มีรูปแบบในสมัยก่อนนี่ครับ คนยุคก่อนเนี่ย ผมจะพูดให้ว่าเขาเก่งมากนะ เขาพายเรือพายเรือสำเภาเนี่ย
ใช่
คือคลื่นลมสมัยก่อนทะเลนี่มันแรง
ใช่ครับ
แล้วเราลองคิดที่ว่ามันแรงขนาดนั้นอ่ะเขามาจากประเทศจีนมันน่ากลัวไหมครับ
ถามว่าน่ากลัวไหมสำเภาเนี่ยลำเนี่ยจะใหญ่และลึก
ครับ
คือใช้ไม้ที่ใหญ่มาก ก็ น้อยที่จะล่มตรงข้ามวัดเนี่ยนะเขาเรียกตำบลสำเภาล่ม
นี่ครับมันเป็นแล้วเป็นชื่อของอำเภอไหมเป็นชื่ออำเภอตำบลไหม
นะ เป็นตำบลครับนะ
โอ้โหนี่ครับเนี่ยเขาเรียก
ที่มาของคำว่าสำเภาล่มก็คือเรือสำเภาเนี่ยที่มากับนางเจ้าสร้อยดอกหมากเนี่ยก็ล่มตามหลังมา
นี่ผมคือ
ถึง 5 ลำใช่
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ผมขอพูดหน่อย มาจากทะเลมาได้
อ่า
วันนี้มาตรงจุดนี้เราก็ต้องบอกว่านี่คือที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยนะของกรุงศรีอยุธยาก็
ใช่
เราแบบคือเราก็ เรามายืนตรงนี้ผมก็ยังไอ้ขนลุกเลยเพราะได้ด้วยมาเราจะมากราบพระแม่สร้อยดอกหมากด้วยครับ
ใช่
พระแม่สร้อยดอกหมากที่คนไทยรู้นะเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนี่
ใช่เจ้าแม่ ใช่ ใช่
คือผมต้องขอขอบคุณน้องมิน
ใช่ได้ครับ
ที่นำตีเสนอมาวันนี้ก็ก่อนคือว่าเราจะมากราบเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแล้วเราต้องทำยังไงกันบ้าง
ยินดีครับ เรื่อง ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยครับนะ
คือว่าคนที่เข้ามานะผมอันดับแรกเราต้องเคารพ สถานที่นะครับตรง คือว่ามากราบขอพรเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ย หนึ่งเราต้องมีความศรัทธาแล้วก็ ความศรัทธาตรงนี้มันอยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผม วันนี้ก็เข้าไปกราบก่อนแล้วเราค่อยมานำเสนอนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เราก็มีพวงมาลัยมีก็มีธูปเอ้านี่คือเรามากราบ
ใช่
วันนี้เราจะมากราบขอพรอะไรที่สงสัยเป็นเรื่องลับเราไม่กล้าพูดนะ
โอ้โหน้าไม่รู้ที่เนี่ยเป็นศาล พระนางสร้อยดอกหมากก็คืออยู่คู่วัดพนัญเชิงก็คือ เป็นเกี่ยวกับความรักโดยตรง ความรักการงานทุกอย่างผู้คนหลั่งไหลมาเนี่ยต้องมากราบ เจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะ
ครับผม
ข้างบน
ที่เขาเรียกกันที่ เราจะขึ้นมากราบหลวงพระแม่
เจ้าแม่ ดอกหมาก
สร้อยดอกหมากครับผมต้องขอขอบคุณนะครับเราก็ให้นำเสนอ ไอ้ของรายการเราก็อยากจะนำเรื่องวัฒนธรรมของคนไทยหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกมีความเชื่อ เข้ามาคุยกันวันนี้มาที่อยุธยาอย่าลืมนะวัดพนัญเชิง มาแล้วครับเรามากราบเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มาวัดพนัญเชิงถ้าไม่กราบหลวงเจ้าแม่กวนอิมก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับวันนี้เราต้องมากราบเลยนะครับ วันนี้นะมา วัดหลวงพ่อโตนี่ค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าประชาชนเยอะมากเลยครับเราก็ส่วนมากจะมาขอพรกันนะครับ ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับผม วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะมากก็ ผมก็บอกแล้วครับวันเสาร์อาทิตย์ เราเลือกมุมมาเพราะอยากจะเห็นเขาเรียกศรัทธาของประชาชน ใน มากราบหลวงพ่อโตวันนี้น้าไสวพามากราบหลวงพ่อโตและนำความรู้สิ่งที่เราอยากเล่ามาให้แฟนคลับฟังครับ น้องมินก็สาวถามว่าเฮ้ยทำไมน้าใส่เท้าหล่อก็เพราะเรายังไม่แก่นี่ครับผม ครับ แต่ผมอยากรู้ในนี้อันนี้มุมอยากรู้เขาบอกตรงจุดเนี้ย น้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงแล้วก็เคยมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์ร้ายๆดังๆ จริงไหมครับ
จริงครับนะเนื่องจากว่ามันเป็น แม่น้ำสามสายและตรงนี้เชื่อกันว่าเป็นเขาเรียกวังน้ำวนหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันจะเยอะแล้วน้ำจะวนเยอะมันเวลาเรือเล็กๆเนี่ยวนผ่านไม่ได้มันจะดูดลงไป ซึ่งเป็นอาถรรพ์ครับ เกิดขึ้นจริงครับนะ
แล้ว คนที่โดยสารทางเรือ เขาจะบอกว่า ถ้าผ่านจุดนี้ จะต้องกราบหลวงพ่อโต ขอบารมีหรือว่าจุดธูปเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
จริงไหมครับ
จริงครับนะคนไทยที่ทำเกี่ยวกับการเดินเรือเนี่ยจะมีความเชื่อว่าหลวงพ่อโตเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งน้ำวนเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับวัดหน้าวัดเลยก็จะมีการจุดธูปบอกขอขมาบอกหลวงพ่อและจะผ่านไปด้วยความปลอดภัยครับ
ผมก็จะพูดถึงว่าเรือตรงมุมเนี้ยจะมีเขาเรียกการกลับโค้งหรือว่าวังน้ำวนตรงเนี้ยน่ากลัวมาก แล้วคดีดังๆเนี่ยมันก็เกิดตรงเนี้ยใช่ไหมน้อง
ใช่เสียชีวิตกันเนื่องจากเรือล่ม มีตั้งแต่สมัยก่อน เพราะฉะนั้นเขาก็
ครับ
เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตก็เลยขอพรขอบารมีหลวงพ่อโตให้คุ้มครอง ก็เลยผ่านไปด้วยดีนะครับ
เอาละครับ วันนี้เราก็มาคุยมุมของวังน้ำวนตรงนี้ให้แฟนคลับรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเรามาถ่ายทำเนี่ย เราอยาก ให้มีอีกมุมหนึ่งพูดถึงความอันตรายของแม่น้ำและความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อของแฟนคลับที่อยากรับรู้เรื่องพวกนี้วันนี้ก็มากับน้องมิน มาคุยกัน หลายๆเรื่อง ตีแผ่ความเป็นจริงของ มุมของ ความศรัทธาและ ความเพี้ยนไปในตัวด้วยครับ ครับผม โห
ปลาเยอะนะนะ
เฟี้ยวเลยปลานี่
ทอดสักตัวไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้โอ้โหวันนี้เราต้องมาให้อาหารปลาที่ วัดพนัญเชิงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนมปังนี่นะ เราก็นึกถึงตอนที่เรายังติดอยู่ในคุกนะ คือขนมปังเนี่ยเอาไว้จิ้มกับนมกินแล้วก็อร่อยมากวันนี้เราต้องขอแขกรับเชิญผมมันไปไหนเนี่ย คุณมินไปไหนเนี่ย
อ๋อ พอดีไปเอาขนมปังมาครับนะ
โอ้โห
<laughs> โอ้เท่าดีต่อจากตอนนี้แล้ว
แม่
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะน้องมินเขาก็เราก็ต้องเป็นเชิญน้องเขามาเป็น
ครับ
มัคคุเทศก์ใน อยุธยาเขามีความรู้หลายเรื่องครับ
ครับผมครับก็ผมก็พอมีความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของวัดและก็สถานที่ต่างๆก็ ยินดีที่ดีใจที่น้าเขา ให้เรา เป็นเกียรติที่ให้เรามา อยู่ในเฟรมด้วยครับก็
ครับ
ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับ
เนี่ย ในเขาเรียกว่าบึงเนี้ยก็จะมีเขาเรียกว่าปลาสวายเนี่ยก็ หน้าวัดเนี่ยก็จะมีปลาสวายเยอะวันนี้ก็พาน้องมินมาทำบุญด้วย มาเลี้ยงอาหารปลาสวายก็บอกว่าและเราต้องมีทีเด็ดนะวันนี้ มีคนถามมาเดี๋ยวผมจะ มาบอกว่าคำถามนั้นคืออะไรโอ้วันนี้มา แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดพนัญเชิงที่เราเคยพูดกันเกินกันแล้วนะแล้วแต่มันมีเหตุมุมที่แฟนคลับเขามาให้น้าไสวเนี่ย
ใช่ ครับ
ถามเรื่องว่าตะเข้เจ้า
อ๋อครับ
ที่วัดพนัญเชิงเป็นยังไงครับ
ครับ คือวังจระเข้เนี่ยอยู่ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกเนี่ยอยู่ข้างในและ
โอ้ครับผมนี่ก็เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะมีความลี้ลับเขาเรียกว่าตะเข้เจ้าก็นี่แหละครับความศรัทธาแล้วก็ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ความเชื่อเหล่านี้ ยังคู่กับคนไทยเสมอนะ
คือปัจจุบันเนี่ยก็คือประวัติเคยมีตั้งแต่ยุคสมัยก่อนที่จะมีองค์หลวงพ่อโตเนี่ยมีอยู่จริงแต่ณปัจจุบันก็ไม่มีจระเข้ปรากฏแต่ว่าเรื่องวังจระเข้เนี่ยมีอยู่จริงอยู่ใต้องค์ฐานหลวงพ่อโตครับ
ว่ามีเรื่องเล่าไหมในอดีตที่ว่าคนเคยพบ แล้วก็เคย
มีเรื่องเล่าอยู่ครับคนเก่าคนแก่คนรุ่นอายุมากๆเนี่ยเขาก็ได้สืบทอดเล่าต่อกันมาครับเราก็ไม่เคยเห็นนะแต่ตอนนี้ว่าเราเล่าตามประวัติของคนที่
ครับผม
ละแวกนี้ครับ
ครับนี่แหละครับผมก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็มี FC หลายคนที่มีเขาเรียกว่ามีความสนใจ ประวัติของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์จริงคู่กับ ชาวพุทธในอดีตกรุงศรีอยุธยาปัจจุบันเนี้ย เรื่องราวพวกนี้เราก็เลยมาสอบถาม จากชาวบ้านและก็คนที่เคยรู้เรื่องประวัติเรื่องพวกนี้ และปู่ย่าตายายเขาว่าไงกันบ้าง
ใช่ครับ ปู่ย่าตายายเนี่ยเขาคนพื้นที่แถวละแวกเนี้ยคนเก่าๆแก่ๆเนี่ยที่เราได้คุยเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นกันความศักดิ์สิทธิ์และความอาถรรพ์ของวังน้ำวนนี่อีกอย่างหนึ่งก็เชื่อมโยงกับวังจระเข้คือใต้ฐานแต่วังน้ำวนนี่ก็อยู่ตรงหน้าวัดซึ่งเกิดเรือล่มอะไรบ่อยๆเพราะว่าในช่วงหน้าน้ำครับ
ครับผมอันนี้ก็มาประวัติคร่าวๆ
ครับ
ของเรื่องตะเข้เจ้าแล้วก็ถือว่าตรงหน้าแม่น้ำอยุธยาหรือว่าแม่น้ำสามสาย
แม่น้ำเจ้าพระยา
ครับแล้วก็จะมีเหตุคือว่ามีเหตุการณ์หลายๆอย่างก็บอกว่าเราก็ต้องขอขอบคุณน้องมินมากก็เป็นน้องมินเนี่ยเขาทำกิจการแล้วก็ใครสนใจหรืออยากจะฝากเข้าไปดูหรือว่าอยากจะไปซื้อหรืออยากจะถามหาวันนี้ขอให้ฝากร้านของน้องมินทีน้องมินเชิญครับ
ครับ คือร้านผมก็ตั้งอยู่ที่ ห้างเดอะสกายอยุธยาชั้น 3 นะครับซึ่งเปิดเป็นร้านพระเครื่องของเก่าของโบราณนะครับส่วนมากพระเครื่องก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อโตเรานี่แหละครับซึ่งทุกรุ่นครับตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันครับครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ
นี่ครับคนเราพอถึงเวลาที่เราจะมาช่วยเหลือกันวันนี้ก็ต้องฝากร้านน้องมินด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผมไสวใจร้ายที่แล้วก็รายการผมได้นำน้องมินเพื่อมาออกรายการผมเพื่อต้องการ สืบรู้เรื่องของประวัติอันลี้ลับของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราชาวไทยนับถือครับผม
ครับก็สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็มาวัดพนัญเชิง และอีกสถานที่หนึ่งที่เราจะต้องมากราบก็คือเจ้าแม่กวนอิมมีต้องเกือบพันมือนะแล้วก็มีเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงท่าน้ำวัดพนัญเชิงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากถ้าใครแวะมาก็ขอเชิญนะครับลูกหลานชาวพุทธหรือว่าที่ศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงก็ขอเชิญนะที่นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกว่าร่มรื่น มี ประชาชนเข้ามากราบสักการะวันนี้ก็รายการของผมเดินมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณวัดพนัญเชิงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ต้องขอขอบคุณทีมงาน คนจริงเล่าเองได้ให้ผมมาทำรายการต้องขอขอบคุณมากครับจากน้าไสวใจร้ายขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เฮียติ่งครับก๋วยเตี๋ยวหมู วันนี้ครับมาที่ร้านเฮียติ่งครับ เราวันนี้ผมมานั่งกินเย็นตาโฟแล้วก็มีกับ ทีมงานของคนจริงเล่าเองมา ก็มาจากวัดพนัญเชิงก็ มีข้อมูลว่าร้านนี้อร่อยมากผมก็เลย ลองมาชิม คนส่วนมากจะกิน ก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายอย่างแต่ผมอะเลือกกินเย็นตาโฟครับผมแล้วก็จะกินโอเลี้ยง ถ้าอยากมาก็ เชิญนะร้านนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่พอผมมาก็ผ่านมาวันนี้น้าไสวใจร้าย ก็ผ่านมาแล้วก็ต้องมากินสักหน่อย โอ้โห ไม่ต้องปรุงเลยครับผมก็ มันอร่อยมากวันนี้ผมมากินเย็นตาโฟนะ ไม่ต้องปรุงครับอร่อย อร่อยมากครับ